เริ่มจากการถอดล้อ จากนั้นก็ขึ้นแม่แรง ใช้ปืนไฟฟ้าถอดน็อตล้อนะครับ จะได้รวดเร็ว ใช้ค้อนเคาะจัน ก่อนถอดเราควรถ่ายภาพไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงยาว แงะตรงสปริงออก ใช้มือจับด้านหลังแล้วก็คีมปากแหลม ถอดกิ๊บล็อกเบรกทั้งสองข้าง ใช้คีมปากแหลมถอดสายเบรกมือ นี่ครับ ตัวนี้เราก็ต้องถ่ายรูปไปหน่อย ใช้คีมปากแหลมถอดสปริง ตัวนี้ใช้ไขควงหรือว่าอะไรครับถอดกิ๊บออก หลังจากเราใส่กิ๊บไป เราก็ดูว่ามันอันนี้นะครับ ดูมันเข้าหรือว่าอะไรก็ จากนั้นก็ใส่ตัวตั้งเบรกก่อน จากนั้นก็ใส่สปริง ขาเคลียร์นะครับ ใช้คีมปากแหลม ก็ใส่สายเบรกมือ โดยการใช้คีมปากแหลม ตัวนี้จะแข็งหน่อยนะครับ จัดระเบียบให้เข้านะครับ ใส่สลักยึดเบรกมือ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ใส่สปริง เอามือหัวมือจับไว้ มือนิ้วกลางกดตรงด้านหลังไว้ นิ้วโป้งจับตรงสปริงไว้ และใช้คีมปากแหลม ดันเข้าไป แล้วพร้อมกับหมุน จากนั้นก็สปริงคล้องเข้าไป ใส่ตัวล็อกขาเบรก ใช้คีมปากแหลมดันเข้าไป จากนั้นใช้ไขควงแฉกงัดสปริงเข้า จากนั้นเราก็ตรวจดูความเรียบร้อยทุกจุด จากนั้นก็ใส่จานเบรก ดูระยะว่าห่างไปไหม ลองหมุนดู ถ้าห่างไปก็ใช้ไขควงแบนเขี่ยขึ้นนะครับ เขี่ยจะเป็นการตั้ง หมุนดูว่าติดไหมครับ จากนั้นก็ใส่ล้อ แล้วก็ลงแม่แรง ใช้ด้ามขัน ขันอีกรอบ เพื่อให้น็อตล้อมันแน่น